ก็จะในช่วงก่อนหน้าเนี่ยนะฮะก็จะมีท่านท่านท่านผู้ ลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะฮะท่านก็อ่าพอดีมีมีท่านแหล่งข่าวท่านหนึ่งท่านก็จะเอาฮูที่ผมจัดสร้างเป็นแบบย้อนยุคนะฮะรวมถึงบางภาพที่เป็นฮูต้นแบบที่อากูสีเคยลงอักขระอักษรจีนนะฮะที่สมัยก่อนอายุก็จับเกียงแปะแล้วก็มาลงในเพจต่างๆใช่ไหมครับก็จะมีท่านลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับท่านก็ให้ความเมตตากรุณาท่านก็จะมาโพสต์ในในในเพจนะฮะว่าเออฮูเนี่ย ก็เหมือนกับมาให้ข้อมูลนะฮะว่าทางศาลเนี่ยไม่ได้เป็นคนจัดสร้างอย่างฮูย้อนยุคก็เป็นผมเป็นคนจัดสร้างเองอะนะฮะท่านก็เหมือนกับแล้วก็บางท่านท่านแหล่งข่าวก็จะเอาภาพฮูที่เป็นรุ่นเก่าแล้วก็ฮูรุ่นใหม่ของผมอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าบางท่านก็ไปเพราะตอนก่อนแรกๆผมไปถวายที่ศาลใช่ไหมครับก็จะมีลูกศิษย์บางท่านหรือว่าท่านลูกหลานบางท่านก็ไปแล้วก็ทำบุญที่ศาลก็ได้รับมอบมาท่านก็บอกว่าเหมือนกับเป็นแล้วก็คุยกับทางศาลใช่ไหมฮะก็ได้รับข้อมูลว่าทางศาลอะไรต่างๆมาก็จะมีลูกศิษย์ท่านนี้ท่านก็จะออกมาให้ข้อมูลเป็นเป็นประจำว่าขอให้ข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับฮูเนี่ยนะฮะทางศาลไม่ได้เป็นผู้สร้างฮูที่ทางศาลสร้างคือที่เป็นแบบกระดาษและมีตาประทับมอบให้ฟรีแบบเดียวเท่านั้นพอดีมีโอกาสได้คุยกับท่านที่ดูแลนะครับเคยได้นำภาพฮูเนี่ยไปสอบถามเพราะตอนแรกที่เห็นก็เหมือนกับว่าจะร่วมบูชาบำรุงศาลและรับมาเป็นที่ระลึกอยู่เช่นกันใช่ไหมครับก็ท่านก็ช่วยให้ข้อมูลแล้วทางทางแหล่งข่าวก็อาจจะถามว่าแล้วนี่มันยังไงยังไงท่านก็ให้ข้อมูลต่อว่าดิฉันก็มาบอกข้อมูลเพิ่มเติมเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะคุณจะเชื่อไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่ทำนองนี้นะครับเพราะว่าตามที่บอกไปแล้วเป็นสิ่งที่ได้รับ ได้รับบอกเล่ามาจากบุคคลที่ดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดิฉันไม่ได้มีผลประโยชน์ ผลได้ผลเสียนะฮะส่วนเรื่องการจัดสร้างการถ่ายรูปที่ศาลก็มีตั้งหลายกลุ่มที่มาถ่ายรูปไม่ใช่คณะนี้ก็เหมือนอาจจะเป็นคณะที่พวกผมไปจัดสร้างหรือเปล่าคณะเดียวเรื่องราวที่ได้ฟังมาก็มีความเกี่ยวโยงกับบุคคลมากมายทั้งคนเก่าที่เป็นคณะกรรมการที่เคยดูแลวัดจริงๆก็ต้องดูแลศาลเจ้านะไม่ได้ดูแลวัดแต่ท่านก็อาจจะเขียนหลีกเลี่ยงก็อาจเป็นบุตร เคยดูแลวัดที่เสียชีวิตไปแล้วลูกชายของท่านที่บอกว่าตัวเองเป็นร่างบลาบลาบลาแล้วก็ไปเปิดตำหนักหรืออยู่ในศาลที่ไหนสักที่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางศาลเจ้าพ่อกวนอู ก็คือศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะและสิ่งที่อยากจะบอกย้ำนะครับก็คือดิฉันมาบอกในฐานะผู้ที่เคยนำผ้ายานแบบของของคุณก็คือแหล่งข่าวที่ไปโพสเนี่ยนะไปถามผู้ที่ดูแลนะฮะณปัจจุบันแล้วก็ได้รับคำตอบบอกเล่ามาว่าตามเนื้อความที่ได้บอกไปคือ ข้อสรุปไม่ได้ว่าบอกว่าฮูนั้นใหม่เก่าจริงหรือปลอมแต่ใจความสำคัญคือศาลไม่ได้เป็นผู้สร้างค่ะ นะฮะที่ศาลไม่มีให้บูชาถ้านอกเหนือจากนี้ใครจะไปทำพิธีมาแล้วมาถ่ายรูปผ่านพิธีอธิษฐานจิตมาจริงหรือไม่จริงเยอะหรือไม่เยอะไม่ใช่ประเด็นที่จะบอกเพราะใจความหลักคือไม่ใช่ผ้ายันที่ทางศาลเจ้ากวนอูริมแม่น้ำเจ้าพระยาตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานนะฮะเป็นผู้จัดสร้างและไม่มีให้บูชาไม่ใช่เพราะว่าหมดนะฮะแต่ไม่ได้สร้างและไม่เคยมีให้บูชาตามคำบอกเล่าของผู้ที่ดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดิฉันไม่ได้ถ่ายรูปท่านมาแต่ถึง มีรูปดิฉันก็ว่าไม่สมควรในการนำรูปของท่านมาลงนะฮะโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าตัวแล้วก็มี ที่ว่ามีผู้ดูแลหลายท่านลองไปถามดูนะคะคนไหนที่ดูแลและมีอำนาจการตัดสินใจในเรื่องต่างๆของทางศาล ท่านดูแลศาลนี้มา นานเท่าไหร่แล้วอย่างไรนะฮะในกรณีนี้ดิฉันเป็นคนรับข้อมูลมาสิ่งแรกเลยนะครับก็คือเหมือนกับฉุกคิดแม้จะค้านกับสิ่งที่ได้ยินและเจอมาอาจจะกล่าวขอบคุณผู้ที่มาบอกในเบื้องต้นด้วยซ้ำตามมารยาทนะฮะแล้วก็เมื่อมีโอกาสได้ไปที่ศาลก็จะนำข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยไปสอบถามด้วยตนเองเพื่อเพิ่มเติมหรือหักล้างข้อมูลที่ตนเองมีอยู่แต่การตอบสนองของแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกันดิฉันก็เข้าใจอะไรนะฮะแล้วก็มีพี่อีกท่านหนึ่งที่เคยได้รับมอบผ้ายันของผมก็มาบอกอ๋อฮูนี้นะฮะที่ท่านครอบครองอยู่เนี่ยครอบครัวมิสเตอร์เฮานะครับครอบครัวอัสดรธีรยุทธ์ที่ศรัทธาองค์อากงได้สร้างไว้มีอยู่สามแบบก็คือมีครบชุดเลยนะครับก็แบบอ่าเป็นผ้ายันลุยไฟ รุ่นแรกสีเหลืองหนึ่งหนึ่งรุ่นแรกที่ผมมอบให้ที่ผมจัดสร้างด้วยแล้วก็ผ้ายันอ่าผ้ายันองค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูและเทพเจ้าไฉสิงเอียะ แบบย้อนยุค ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองด้วยก็คือท่านแหล่งข่าวท่านนี้ท่านก็ได้รับมาใช่ไหมครับก็คือก็จะมีแบบความคิดเห็นที่แตกต่างเราก็น้อมรับในสิ่งที่เห็นแตกต่างอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกอย่างก็มันเหรียญไม่มีหลายด้านนะครับแต่ว่าการที่ท่านรับข้อมูลที่ท่านได้รับข้อมูลมาจากแหล่งข่าวที่ท่านบอกเชื่อถือได้แต่บางอย่างเนี่ยในบางยุคบางสมัยคนที่ดูแลในปัจจุบันนี้อาจจะไม่ทันยุคผู้หลักผู้ใหญ่ในยุคก่อนหน้าหลายๆสิบปีก็ได้ใช่ไหมครับอย่างที่สมัยก่อนที่บอกว่ามีตำนานที่โต๊ะน้ำชาสั่นใช่ไหมฮะนั่นก็ต้องปี สองพันห้าร้อย ต้นๆหรือว่าการออกฮูในยุคอาจับเก่งแปะก็ผ่านมาไม่ต่ำกว่า สามสี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วแล้วก็ลูกหลานและลูกศิษย์ที่อยู่แถวตลาดสมเด็จเจ้าพระยาคลองสานบางบ้านก็ได้รับผ้ายันที่เป็นแบบผ้าอาจจะไม่มีลงอักขระอักขระเป็นบางบางผืนอย่างผ้ายันชัยสิงเอียฮูหรือว่าผ้ายันองค์อากงท่านเทพเจ้ากวนอูและท่านเทพเจ้าชัยสิงเอียยุคต้นหรือว่าผ้ายัน ลุยไฟที่ท่านต้องลุยไฟใช่ไหมฮะสมัยก่อนนะฮะเราไม่ได้ลุยไฟแต่เราอยากจะได้ผ้ายันไว้ปอปออิ๋วคุ้มครองนะฮะ ต้องเอาน้ำมันกี่หาบกี่หาบมาแลกตามประวัติที่ผมได้ลงไปแล้วผมก็ได้รับทราบจากทางท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหมครับในยุคก่อนหน้านู้นมันมีประสบการณ์มามากมายก่อนที่เราจะมีการแห่ท่านเทพเจ้าปีสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้าก่อนหน้านั้นก็มีการแห่ท่านเทพเจ้ายุคอาจับเก่งแปะใช่ไหมครับ มีการลุยไฟผมก็เคยนำประวัติต่างๆมาลงไปแล้วและตรงนี้ผมก็ต้องขอบคุณท่านแหล่งข่าวที่มีความคิดเห็นแตกต่างเพราะผมก็ยืนยันมาตลอดว่าผ้ายันยุคปัจจุบันเนี่ย แบบย้อนยุคเนี่ยผมเป็นคนจัดสร้างเองแล้วผมก็มอบให้กับท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์ในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มีมอบให้ที่ศาลโดยปราศจากการรับเงิน นะฮะปราศจากการรับปัจจัยใดๆทั้งสิ้นนะครับแม้แต่ปัจจุบันนี้นะครับบางท่านนะฮะที่ติดต่อมาที่กล่องข้อความของเพจผ้ายันผมนะฮะท่านก็บอกว่าเออ บูชามีให้บูชาไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกมีมีนะฮะถ้ายังไม่หมดมีฮะปัจจากการรับปัจจัยใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่อยากจะขอนิดเดียวนะครับเพราะผมไม่สะดวกในการจัดส่งให้ทางไปรษณีย์ใช่ไหมครับท่านช่วยอ่าทักมาที่กล่องข้อความถ้าถ้าท่านสะดวกจะมารับที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูท่านช่วยบอกผมอีกทีนึงผมก็กราบขอความเมตตาคุณน้าชายคนเล็กของผมนะครับอากูผมนะครับก็มีส่วนร่วมในงาน ท่านเทพเจ้าหลายๆปีนะฮะตั้งแต่ยุคโบราณมีการวิ่งลุยไฟด้วยคนนี้ข้อมูลปึกเลยนะฮะตอนโต๊ะน้ำชาสั่นท่านยังเห็นเหตุการณ์ท่านเคยไปวิ่งเล่นเล่นน้ำเล่นอะไรส่งภาพเก่าๆมาให้ผมมากมายนะฮะผมก็บอกว่ารบกวนอากูบ้านอยู่บ้านคุณตาก็อยู่แถวศาลเจ้าพ่อกวนอูท่านช่วยโทรนัดหมายล่วงหน้านะฮะแล้วท่านมาที่ศาลนะครับมากราบขอพรองค์อากงด้วยแล้วก็รับมอบผ้ายันต์นะฮะจากมือน้าชายผมนะครับแล้วก็เข้าไปที่หน้าองค์กวยอากงนะฮะอธิษฐานจิตต่อท่านขอให้ท่านช่วยปอห่อคุ้มครองที่ผมพูดแล้วผมขนลุกเลยนะฮะว่าเออผ้ายันชัยเสงี่ยฮูอาจจะไปใส่กรอบบูชาที่บ้านผ้ายันลุยไฟโคตู้ฮูอาจจะไปเลี่ยมพลาสติกกันน้ำสามชั้นอาราธนาขึ้นคอหรือว่าพกใส่ถุงพลาสติกพกใส่กระเป๋าพกใส่รถเพื่อป้องกันอุบัติเหตุแคล้วคลาดปลอดภัยเรื่องผ้ายันลุยไฟเนี่ยมีประสบการณ์มาแล้วมากมายในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยบ้านผมคุณแม่ผมเนี่ยรถคว่ำมาสองครั้งปลอดภัยยางระเบิดนะฮะก็ได้บารมีของผ้ายันลุยไฟนะฮะหรือว่ามีลูกศิษย์บางท่านที่เคยเล่าให้ฟังนะฮะ นั่งรถบัสไปแล้วเกิดอุบัติเหตุนะฮะก็เกิดความสูญเสียมากมายแต่ลูกศิษย์ท่านนี้ก็พกอ่าฮูโคโต้ฮูผ้ายันลุยไฟไปก็รอดปลอดภัยมามันมีตำนานมาซึ่งถ้าจะมาปิดตำนานตรงนี้ผมไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องสละเลือดสละโอ้โหจิตวิญญาณนะฮะในการจัดทำผ้ายันมาแล้วบอกว่าไม่ใช่ของที่ศาลผมก็คอยตามท่านในบางส่วนแต่ไม่คอยตามท่านในบางส่วนอย่างผมมีผ้ายันอีกหลายแบบเลยนะครับไปเอาเอากล้องกล้องนะฮะกล้องกล้องส่องพระเนี่ยนะฮะมาส่องดูนะฮะเราจะเห็นหยดเม็ดเลือดที่แห้งแล้วนะฮะเป็นเลือดของอาจับเกี่ยงแปะที่พ่นลงไปที่ผ้ายันกระดาษก็มีผ้ายันผ้าก็มีนะฮะถ้าเราเปิดกล้องนะฮะเราเปิดกล้องเราส่องลงไปดูเราจะเห็นหยดเลือดที่แห้งแล้วที่กัวจินะครับก็คือกรีดเลือดแล้วก็พ่นลงไปบนผืนผ้ายันตรงนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับได้โปรดให้อภัยผมด้วยนะครับถ้าผมเหมือนกับโน้มน้าวในสิ่งที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่บ้านผมได้รับมาแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหลานหลายๆท่านได้รับมาซึ่งผมยังมีชีวิตอยู่ผมก็อยากจะฝากผลงานไว้บนแผ่นดินเป็นผ้ายันที่หายากมากๆอีกตำนานหนึ่งที่บางทีถึงมาถึงยุคลูกหลานของท่านลูกหลานท่านลูกศิษย์ที่ได้รับมอบต่อๆกันมาแล้วไม่ทราบว่าเป็นผ้ายันของใครผ้ายันขององค์อากงท่านใดผมก็ถือโอกาสมาเผยแพร่บารมีท่านก็ยิ่งจะได้รู้ว่าอ๋อผ้ายันนี้นะขององค์อากงนะในยุคนี้ยุคนี้ยุคนี้ใช่ไหมครับ